สวัสดีค่ะ นางสาวAUNCHISA Utama นะคะ อายุ 31 ปีจากลพบุรีค่ะ ก็พยายามเล่นมาตามเกมนะคะ ทุกวัน แต่ว่ามีความกดดันค่ะ ใช่ เราไม่ค่อยได้เจอความกดดันก็ทำให้เราพลาดไป 2 หลุมสุดท้ายต้องมาเพย์ออฟค่ะ จริงๆไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีความกดดันนะคะพี่ก็เลยไม่คิดอะไรไม่ออก <laughs> นั่นก็คือต้องลงค่ะ คิดอย่างเดียวว่าต้องลง โจทย์พัตต์แล้วก็คิดอย่างเดียวว่าต้องลงแล้วก็พัตต์ค่ะ ครั้งแรกก็หลุดพัตต์เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามือสั่นมากเลยค่ะ <laughs> มือสั่นแล้วก็แต่ก็พยายามที่จะดึงสติกลับมาให้ได้ดีที่สุดค่ะ โฟกัสแต่ลายแล้วก็การพัตต์อย่างเดียวค่ะ ไม่คิดว่าเราจะต้องลงหรืออะไรก็คือเราพัตต์ให้ได้ตามที่เราเล็งคิดแค่นั้นค่ะ ครั้งสุดท้ายของไทยแอลแหละค่ะ เจอ turn pro ปีครั้งแรก 2011 ใช่ค่ะ ที่ปัญญาค่ะ ให้คุณแม่และก็คุณพ่อค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนค่ะ แล้วก็สมาคมกอล์ฟสตรีแล้วก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่มาคอยเชียร์อยู่ข้างกรีนที่สำคัญก็คือคุณแม่ค่ะ มาเดิน 3 วัน ขอบคุณมากค่ะ